หน้าถัดมานี้นะครับ จะเป็นการตัดตัวแปร ตัดตัวแปรยังไง ถ้าบอกว่า r บวก1 fac หารด้วย r ลบ1 fac พี่แบงค์จะได้อะไรออกมา อย่างที่บอกเราจะกระจายจากตัวมากไปหาตัวน้อย โดยไปถึงก่อนตัวน้อยอยู่1ตัว ดังนั้นตัวนี้ถ้าพี่แบงค์กระจายออกมา มันกลายเป็น r บวก1คูณ r คูณไปจนถึงตัวถัดมามันคือ r ลบ1แล้วมันตรงกับข้างล่างแล้วนี่ ถ้าหากว่าทำตามวิธีการมันจะกลายเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็ตัดกันอย่างนี้ไปปะครับ เลยเหลือ r บวก1คูณกับ r ปะนะครับ อีกทีหนึ่งยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นข้อ 10 ถ้าเป็นข้อ 10 ตัวนี้มันมี n fac กำลังสองด้วยนะ ระวังให้ดีนะครับ สัญลักษณ์ n fac กำลังสองกับ n กำลังสองแล้ว fac ไม่เหมือนกันนะ บางคนจะโดนหลอกง่ายๆ เช่นบอกว่า3 fac กำลังสองกับ3กำลังสองแล้ว fac 3 fac กำลังสองเนี่ยมันคือกลายเป็น6คูณ6แต่3กำลังสองแล้ว fac มันคือ9 fac นะครับ ระวังให้ดี โอเค ตัวนี้ถ้าพี่แบงค์เขียนออกมา6 fac ตัดกับ4 fac ตัวนี้ กลายเป็น6คูณ5ป่ะ3 fac คือ3คูณ2หรือจริงๆถ้าใครท่องได้นะ3 fac มันก็คือ6อ่ะ เดี๋ยวมันจะตัดกับ6ไปอยู่แล้ว ทีนี้ตัวนี้มันมี n fac กำลัง2แปลว่ามันคือ n fac 2ตัวป่ะ แล้วตัวนี้คือ n บวก2 fac แล้วตัวนี้คือ n ลบ1 fac เวลาตัดตัว เอา3คูณ2ตัด6ทิ้งเหลือ5เฉยๆ ถ้าพี่แบงค์เอา2ตัวนี้ตัดกัน ต้องกระจายตัวมากไปหาตัวน้อย ดังนั้นตัวมากคือตัว n บวก2อยู่ตัวถัดมาของมันคือลดลงไป1ก็คือ n บวก1ป่ะ แต่ตัวถัดมาคือ n ละ ถ้าเราจะทำเร็วๆ คือเราจะกระจายไปถึงก่อนหน้ามันถูกป่ะ แปลว่าพี่แบงค์กระจายมาถึงแค่ n บวก1ก็พอแล้ว แล้วตัวชุดถัดมา n fac กับ n ลบ1ตัวนี้เป็นตัวมากกว่านี่ตัวล่าง แปลว่าต้องกระจายจาก n ออกไปป่ะ แต่พอตัวถัดไปมันเป็น n ลบ1นี่ งั้นแปลว่าในความเป็นจริงเขียนแค่ n เฉยๆก็พอแล้วป่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบแค่นี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นก็คูณเลขออกไป แจกแจงออกไป ก็กลายเป็น 5n กำลัง2บวก 15n บวก 10 หารด้วย n ก็แล้วแต่ว่าใครจะตอบช้อยตอบอยู่ในรูปไหนอยู่นะครับ โอเค อันนี้คือของข้อ 7 กับข้อ 10 นะครับ